ไม่กองเลยอันนี้
แต่นั้นหอมหอม มัน
เจคอบเจคอบ
คราวนี้เรามาเก็บสละกันนะคะนี่
มาดิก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 นะ ทำไมครอบมานี่ไปเลย
มาโดน
จุ่มจิ้ม
ไม่ใช่จุ้มจิ้ม
ปลามาเนี่ยอะไรปลานี่
มา มา มา
โอ้เร่งจับนะจีก็นามานะ
มา
มามา
นี่นะคะสดๆจากสวน
อร่อยว่ะ
ไม่รู้ว่ามัน มันตุกว่านะ
นี่ตำเนี่ยเดี๋ยวนี่ด้ามเจาะให้แมว
อันนี้ต้องบ่มเลยสักนิด กินมา
นี่เคยตัด
กินมา กินมา กินเลย ตะกี้ปุ๊ไม่เอาปะ ชิมเลยร้อยแล้ว
เราตัดตรงนี้เหรอ
ร้อยมา
ยาย
ร้อยมา ร้อยมาเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวมันนะมันชุก
วัน
ได้อ่ะ
มาเร็วอย่างแรง
ดู
ดูอือฮึ
เนี่ยเครื่องก็มาตั้งไว้
เจคอบนู้ เจคอบนู้ แต่นี่เจคอบ โอ้เจคอบเลยแต่นั่นสละ สละสละ เจคอบดูสละนู้ ดูเลยแต่นู้ โอ้ลกเติบมา อืม งามงามเลยต่อ ตัด
ไม่กองเลยอันนี้ก็มันอยู่ป่องป่อง
มาชิมเลย
เนี่ยแต่นั้นหอมหอม เด็กก็บ่นหรอก
เห็นไหมแต่ตุ้ยป้าไหมนะเกี่ยวกับ
นี่นะตุ้ยป้าเดี๋ยวตกใจเจ้าของสวน <laughs> ทับตามมาเลย <laughs> เขาอยู่ไหนเดี๋ยวเห็น
น้ำ
โอ้
อันนี้อันนี้ม่วมเลย
ร้อยมา ร้อยเอาดูกันสิ
รับจากวัดเลยนะฮัลโหล อย่างกาขึ้น
มัน
เจคอบ
เจคอบเจคอบ
<laughs> มันอ๋อแสดงว่าเกเรจริง ติดตามอยู่กันเนอะ ร้อยไหมลูก ร้อยมา ร้อยมา
เจ็บปาก
เจ็ดปาก
เจ็บปาก
เจ็ดปากอะไรล่ะ
เหล็กกลางนี่มุนอยู่มากไหมน่ะ
โอ้ย
อืมร้อย
เอาไปจ้ะ
มาถึงสวนแล้วเจ๊ก็กินให้อิ่มนะ
แวว ฮัลโหล
โอ้ย
หนึ่งจังจ
หนึ่งจ้องชามเจ๊ก็ว่าหนึ่งจ้องชาม
เออหนึ่งจงจำเนี่ยปอบแล้วตรงนี้คุณมะ
อ๋อถึงมันจะหวานกว่าหรอ
วันวะ